อ๋อดุนบบพ้องได้หน่อยเนาะเสียดเท่าหนิคลองแขนได้เลยเด้อเอาเดือดแปงเปียกเด้อพี่น้องเด้อแบบว่าบบพ้องทนันทนี่หาสามหาแปดหาเก่าเบาๆได้นะมีไฮเซ่ด้วยดนลมเสียดเท่านี้เอ้าเบื้องหน้าเสียดเท่าสิเป็นเมื่อน้องสิได้กินนะเพิ่นหย่อนวันเอ้าเติมน้ำไปหน่อยะทางนี้น่อยอ้าอ่นี่ได้เดือดมาเด้วพี่น้องนี่ ไม่ดัดมาแล้วดัดเปียนี่นี่เป็นที่ินใส่เขาอีกหรือเปล่าสองมุสองมุที่ออกไปหลังลงลนฟางแบบว่ามันตัวจวดตุย กำลังคั่วเด้อพี่น้องเด้อเด้อนี่กำลังนี่คั่วปีกพี่น้องนี่มีพักหัวชิ้นไข่เนี่ยพักบัวพักความหลา,เา,า,า ça, บเนาะไปมิ้นนั่นเองครับปีกเด้อพี่น้องเด้อเด้อกำลังสีดำหัวชิ้นไข่กับหัวขาใส่ปีกเด้อพี่น้องเด้อหยอบปีกเด้อเด้อพี่น้องเด้อ Lăng quá gặp bì này đây. gặp hảo. sẽ sự đỡ. cả cá viên biến, chừng nào. Chị, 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 chị. Chị, chị, gặp chị, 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 phá vậy sao น้มันเข้ากันเอาซอสน้ำมันหอยสนับเพื่อความกลมกลม่อมน้องแสบแล่มันเขากัน เอาบีเขรอจะถิ่มตรงนี้ด้วยวโอ้โอบหว่าสีหัวทาบีอ,บแอมแตกใช่แล้วองสงเลยนะกับปลาใบนี้สก่อนพี่นอ้องตัวนี้มันเขาจะขัวใสใ่เด็ดแส้ด้วยพี่น้องได้ด้วยนะขวายสก่อน กำลังกาเกียมเห็กกดกระแตงใน้องนี่ก็กำลังสีปุ่มกำลังสีแดงเห็ดเป็น3มจานเลยจานหน่อยจานหนึ่งแล้วก็สถาดพี่น้องนี่กำลังกำลังหนึ่งสองหยัดหนึ่งนำสอง

นี่กำลังปีกเด้อพี่น้องเด้อเด้อแซ่บพี่น้องน,อนี่บรรยากาศดีๆมันลมเย็นๆอากาศหนา,น,านาวเดือนสิบสองพี่น้องไก่สีห์ปีใหม่นะขาเป็ดนั้งกินเดียนกับทีมงานพี่น้องนี่ทีมงานมายามนี่เดือดแปลงเขากัะไก่สีกาบเลยเด้อพี่น้องเด้อกาบไปนำเนี่ยก็มีเลยน,นีนี่ Ờ, à, sẽp à, ừ. à, thì nó này, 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 kiếm phỏng để kiếm ngã nó điện nắp này, này thằng anh nhảy hả, siều, siều phun, nó đĩa nắp, chặt, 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 chặt,

Vang, phải Tăng, phải rồi, không tham gia không thần tinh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  con tinh thần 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 bit